นี่นะครับเรานำมาตากแดดนะครับนะหรือผึ่งแดดจนแห้งเลยนะครับสำหรับอิฐมอญที่เราได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ดูนะครับ ตากนะครับและผึ่งแดดจนแห้งเลยนะครับ
ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ FC นะครับมาดูวิธีการกำจัดลูกน้ำจากยุงกันนะครับเราจะใช้วัสดุนะครับที่เป็นพื้นบ้านและหาตามที่ต่างๆนะครับที่อยู่ในบ้านของเราและบ้านของเพื่อนๆได้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่คืออิฐมอญนะครับที่เราจะนำมากำจัดนะครับนะลูกน้ำจากยุงนะครับที่อยู่ตามกระถางล้างเท้าของเรานะครับหรือจะเป็นอ่างอาบน้ำทั่วๆไปนะครับ อ่างบัวนะครับนะหรือว่าโอ่งต่างๆที่อยู่ภายในบ้านเรือนของเรานะครับ เดี๋ยวเรานะครับตามไปดูนะครับวิธีการกำจัดลูกน้ำจากยุงกันได้เลยครับ
หลังจากที่เราได้ไปหาอิฐมอญมาได้แล้วนะครับ เป็นอิฐมอญเก่า เราจะต้องมาทำความสะอาดอิฐมอญกันก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปกำจัดลูกน้ำและยุงลายที่มาอาศัยอยู่ตาม ภาชนะต่างๆที่เราได้ใส่น้ำไว้นะครับ โดยวิธีการนำอิฐมอญลงไปแช่ในน้ำที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะนำแปรงซักผ้ามาถูอิฐมอญให้สะอาดให้หมดทุกก้อนนะครับ เพื่อให้อิฐมอญนะครับปราศจากเชื้อโรค และสิ่งสกปรกที่ติดมากับอิฐมอญให้ออกไปให้หมดนะครับ และหลังจากนี้เราจะนำอิฐมอญที่ทำความสะอาดโดยการล้างเรียบร้อยแล้วนำมาตากหรือผึ่งแดดให้แห้งก่อนนะครับก่อนที่เราจะ เผาเพื่อฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะนำไปเผาเราจะทำการตากแห้งหลังจากการตากเรามาดูกันนะครับ หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงนะครับอิฐมอญที่เราได้ตากไว้ตอนนี้นะครับแห้งลงเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราจะเก็บอิฐมอญเพื่อไปทำการเผาและฆ่าเชื้อก่อนจะนำไปใส่ภาชนะ เพื่อกำจัดลูกน้ำและยุงลายเราตามมาดูวิธีการเผาอิฐมอญกันเลยครับ เมื่อเราได้อิฐมอญจากการตากแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาใส่เตาเผาเลยนะครับ เราจะใส่เตาเผาแบบนี้นะครับ และเผาจนกว่าอิฐจะมีความแดงและร้อนนะครับเราถึงจะนำไปกำจัดลูกน้ำและยุงลายเราตามมาดูกันเลยครับ และเราได้ทำการเผาอิฐมอญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อิฐมอญร้อนและแดงเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะ นำอิฐมอญที่เราได้เผาแล้วนำไปใส่ภาชนะไม่ว่าจะเป็นอ่างอาบน้ำกระถางล้างเท้ารวมทั้ง อ่างบัวที่เราได้เลี้ยงปลาไว้นะครับหรือว่าเป็นอ่างต่างๆนะครับที่มีลูกน้ำและยุงลายที่มาทำให้เกิดเชื้อโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ โรคไข้เลือดออกหรือมาลาเรียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆที่มากับยุงนะครับเราจะนำอิฐที่เราเผาแล้วนะครับไปทำลายลูกน้ำและยุงลายที่นำเชื้อโรคมาสู่มนุษย์นะครับ เราควรใช้เหล็กคีบอิฐมอญออกมาจากเตานะครับและระวังนะครับอิฐมอญร้อนมากหลังจากนั้นเราจะมาสาธิต การนำอิฐมอญที่ร้อนๆนะครับลงไปแช่ไว้ในอ่างอาบน้ำ เพื่อกำจัดลูกน้ำและยุงลาย ไม่ให้ยุงมาวางไข่และกำจัดลูกน้ำที่หลงเหลืออยู่ในอ่างอาบน้ำนี้นะครับ อิฐมอญมีระยะเวลาการใช้งานนะครับ1 เดือนหลังจากการแช่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการใช้อิฐมอญที่เผาไฟแล้วแช่ลงไปในอ่างล้างเท้ากันนะครับ และนี่คืออ่างล้างเท้านะครับใช้กำจัดลูกน้ำและยุงลายที่อยู่ในนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับอิฐมอญ 1 ก้อนต่อภาชนะ 1 อย่างเท่านั้นนะครับอิฐมอญใช้ได้1 เดือนนะครับหลังจากการแช่ลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับโอ่งใช้สำหรับใส่น้ำเราก็ใช้อิฐมอญที่เผาไฟแล้วนะครับกำจัดลูกน้ำและยุงลายที่อยู่ในโอ่งน้ำได้เหมือนกันนะครับระยะเวลาในการใช้นะครับ1 เดือนเท่ากันนะครับสำหรับอิฐมอญ1ก้อนต่อภาชนะ1ใบนะครับ ในการกำจัดลูกน้ำและยุงลายที่มาอาศัยอยู่ในน้ำนี้นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูการ กำจัดลูกน้ำและยุงลายที่อยู่ในอ่างบัวกันเลยครับถึงแม้ว่าในอ่างบัวของเราจะเลี้ยงปลาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหางนกยุงหรือปลาชนิดอื่นเมื่อเราแช่ อิฐมอญที่เผาไฟแล้วนะครับ จะไม่ไปทำลายหรือไปฆ่าปลาที่อยู่ในอ่างบัวนี้นะครับ อิฐมอญที่ร้อนจะไปกำจัดยุงลายและลูกน้ำเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ การกำจัดลูกน้ำและยุงลายที่นำเชื้อโรคต่างๆ มาสู่มนุษย์เรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม